ออกไปนี่เห็นปะ ออกไปนี่ตรงมาดิ
เพิ่นหิวข้าวแฮงพี่น้องมาเบิ่งสตอเพิ่นหิวข้าวหลาย
ตรงย่างเดียวเขาได้ปลาแล้วก็ไปเลี้ยวขวา
โอ้ยจะได้ตัวมักหลาแท้เนาะ
หิวเขา
หมกปลา จนว่าหมดแล้ว
จับตะน้ำก็แซ่บ
จำแต่น้ำก็แซ่บปลาย้อนแม่นี่แหล้วมา คือสิหิวแฮงเนาะ
เอาเงินไหนผู้เฒ่า300มาซื้อเนื้อแต่ไม่ทันเห็นหอดเนื้ออยู่
สิได้กินง่ายบ่ล่ะ <laughs> กินมื้อแลงติ
ครับ อุตส่าห์กู้เงินน้ำมันหัวหน้านกได้เด้มื้อเช้านี่
เออ ซั่วสิได้กินเนาะมื้อแลง5 โมงพอดีล่ะ ซั่วสิมาตอมกัน
ไปกินอยู่
ที่แม่เคลียร์ใส่ฝานี่แม่ล่ะ
อ๋อ
เขาคือบ่เอาน้ำเพิ่นไว้อยู่หั่นนึงก็ในกระติกหมดแล้วเด้
นี่แหละก็จะมีแหละ เห็นว่านั่นนี่คือขาตั้งประวานขึ้น
นั่นปิ้งไก่ โอ้ยมาฮอดก็บ่มีแนวกินใคร มีแนวกินมันบ่มีข้าวว่าหั่นนี่ก็ได้ ปั้นห้องท้องไปซะก่อน
ถึง4 โมงมื้อตั้งเวที
3 โมงมาฮอดว่าหั่นนี่ได้ไหมพุ่น ซั่วสิมาต้อมกันเดี๋ยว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 คือย่างเซ่ๆล่ะลูก
เมา
<laughs> ม่วนคักเนาะ แซ่บบ่
ครับ
แซ่บก็กิน
แต่หิวมันเป็นกินได้เบิดหิว
กินได้ฮอดรถบัสติ <laughs>
กินได้ฮอดนะครับ
เพิ่นหิวแฮงพี่น้อง